อันนี้ต้องกดไปที่ตรงไหนอ่ะ
นี่กดไปที่ส่งดูผลงานได้เลย แล้วก็ รอแป๊บนึงนะคะ แล้วก็กดยืนยันสิทธิ์เป็นรหัส YCCYW ใช่แบบนั้นแหละ ก็ใส่เบอร์โทรของตัวเองค่ะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีรหัสส่งมาทางเบอร์ค่ะ
925578
โอเค 925578โอเค กดยืนยัน แล้วก็กรอกข้อมูลของตัวเองได้เลยค่ะ
ไม่มีก็คือไม่ต้องใส่
ใช่ค่ะ ไม่มีก็เขียนแบบไปก็ได้ค่ะ
อันนี้พี่สามารถใส่เบอร์โทรได้ไหมอะถ้าไม่มี
ได้ค่ะ ได้เลย แต่ว่า เอา
โอเค
โอเค อันนี้ก็คือให้คิดแล้วค่ะ
เป็นเลขเป็นเลขได้เลยใช่ไหม
รหัสตัวเอง 4ตัว ใช่
โอเค แล้วถ่ายรูป
ใช่ค่ะให้เริ่มเอง
เราถ่ายด้วยกันก็ได้ โอเค
โอเค
แล้วก็อันนี้ก็คือโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็กด ยืนยันเลย แล้วก็กดเลื่อนเลื่อนแล้วก็ถัดไปค่ะ
โอเค
โอเค อันนี้ก็คือลงระบบเสร็จแล้ว แล้วก็กดกากบาทตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็กดที่เมนูอีกที ใช่ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ใช่ แล้วก็กดที่ส่งผลงานค่ะ ก็ตั้งชื่อผลงานของตัวเอง
อืม อืม
ส่งค่ะได้
จบ
<laughs>
เอ่อ
ไปนะ
โอเค
โอ้ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ไปคัดลอกลิงก์
จาก TikTok ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม อืม โอเค แล้วกดวางค่ะ
โอเค
ใช่ แล้วก็ชื่อสถานที่ที่ไป
พี่เขียนว่าสวนสองทะเลได้ไหม
ได้ค่ะ ได้
โอเค
ได้ค่ะ แล้วก็
ต้องปักหมุดไหม
ถ้าใครปักหมุดได้ก็ปักหมุดนะคะแล้วก็กดบันทึกเลยค่ะ
โอเค
นี่ก็จะขึ้นแบบนี้
โอเคมาแล้ว
แล้วก็อันนี้เราก็จะเห็นเป็นรายชื่อของคนอื่นที่แบบว่าเขามาเที่ยวด้วย ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือเป็นการสมัคร LINE OA Youth Content Creator ค่ะ